ครับผมคลิปวิดีโอนี้เราก็จะมาแนะนำแนวทางการตั้งรหัสล็อคหน้าจอนะครับผมหรือว่าตั้งเป็นตัวเลขหรือว่าจะเป็นลายวาดก็ได้นะครับผมเพื่อให้เครื่องเรามีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับผมโอเคครับ รุ่นที่นำมาสาธิตจะเป็น ซัมซุง นะครับมือถือ ซัมซุง จะตั้งคล้ายๆกันหมดเกือบทุกรุ่นนะครับเพราะว่าในหน้าเมนูการตั้งค่าของเขาค่อนข้างจะเหมือนกันทุกรุ่นนะครับผมในรุ่นเจนใหม่ๆขึ้นมานะครับ โอเคอันดับแรกแล้วก็กดเลื่อนปัดอย่างนี้ขึ้นมานะครับผมปัดขึ้นบนขึ้นมานะครับแล้วก็ไปที่เมนูคำว่าการตั้งค่านะครับผม เลื่อนลงมานะครับ เอาคำว่าล็อกหน้าจอนะครับผม กล้องมันจะไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมปรับปรับแสงมือถือลงก่อนนะครับ โอเคครับเอาคำว่าล็อกหน้าจอนะครับผม ทีนี้นะครับให้เราเลือกอันแรกนะครับคำว่าชนิดการล็อกหน้าจอนะครับตอนนี้มันขึ้นสถานะว่าปิดอยู่นะครับให้เราติ๊กเข้าไป นะครับ ทีนี้นะครับมันก็จะมีคำว่ารูปแบบมีพินมีรหัสผ่านแล้วก็คำว่าไม่มี ข้างบนสุดเป็นปัดนะครับการปัดก็คือเวลาเราจะปลดล็อกหน้าจอมันจะปัดขึ้นอย่างนี้นะครับแล้วมันเราปัดขึ้นอย่างนี้ เราจะปัดได้นะครับคำว่าไม่มีก็คือไม่มีรหัสล็อกหน้าจอเลยนะครับตรงนี้ เวลาเราจะปลดล็อกหน้าจอนะครับดูนะครับ คำว่าไม่มีมันจะมาอย่างนี้เลยนะครับคำว่าไม่มี เดี๋ยวเราลองเอาคำว่าปัดดูนะครับ ถ้าเป็นคำว่าปัดนะครับอันนี้ผมเลือกคำว่าปัด ถ้าคำว่าปัดเราจะต้องปัดขึ้นอย่างนี้นะครับมันถึงจะปลดล็อกนะครับโอเค ทีนี้นะครับถ้าเราจะตั้งเป็นตัวเลขหรือว่าเป็นลายวาดนะครับถ้าเป็นตัวเลขให้เราเลือกคำว่าพินนะครับผมพินพินนี่จะเป็นตัวเลขนะครับ แต่ถ้าคำว่ารหัสผ่านจะเป็นทั้งตัวเลขแล้วก็เป็นตัว ภาษาอังกฤษนะครับเป็นทั้งตัวเลขและตัวอักษรนะครับตัวนี้จะมีความปลอดภัยที่สูงที่สุดนะครับเพราะว่าจะไม่มีโปรแกรมไหนที่สามารถรีดรหัสผ่านได้นะครับผมอ่าเพราะมันจะมีความปลอดภัยที่สูงมากนะครับพวกนี้ ยกเว้นว่าจะทำ fix ROM fix อะไรก็ว่ากันอีกทีนะครับตัวนั้น ตัวรหัสผ่านจะมีความปลอดภัยสูงสุดนะครับ สำหรับผมรูปแบบก็ มีความปลอดภัยในระดับที่ไม่สูงมากนะครับแต่ก็ใช้งานได้นะครับผมใช้งานได้ดีผมก็ส่วนมากผมก็ใช้แต่รูปแบบนี้แหละนะครับขนาดรูปแบบเราก็ยังลืมรหัสหน้าจอเลยนะครับผมฮะถ้าเราใช้รหัสผ่านเราต้องถ้าเราตั้งแล้วนะครับให้เราจดไว้ด้วยนะครับจดใส่กระดาษแล้วเก็บเก็บใส่ในลิ้นชักไว้ด้วยนะครับเพื่อป้องกันการลืมนะครับผม โอเค คลิปนี้นะครับผมจะตั้งเป็นแบบรูปแบบนะครับผม เราก็วาดไปเลยนะครับเอาเป็นตัว L ก็ได้นะครับง่ายๆพอเราวาดเสร็จนะครับกดคำว่าดำเนินการต่อ มันจะให้เราวาดอีกหนึ่งรอบนะครับ เราก็กดคำว่ายืนยัน อันนี้เราก็กดคำว่าเรียบร้อยนะครับผม กดยอมรับนะครับ อันนี้อ่ามันมันจะเด้งมาหน้า Samsung Account นะครับ เรากดกด back กลับไปเลยนะครับ กดปุ่มย้อนศรที่ตัวจอกลับไปเลยนะครับ มันไม่เกี่ยวกันนะครับตัวนี้ ตัวนี้นะครับเครื่องเราก็ติดรหัสล็อคหน้าจอแล้วนะครับผมเป็นรูปแบบลายวาดนะครับ เห็นไหมครับ เราก็วาดเข้าไปเลย ตัวเครื่องก็จะสามารถปลดล็อกได้นะครับ โอเคครับผมสำหรับแนวทางการตั้งรหัสล็อคหน้าจอก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวไปต่อกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผม ขอบคุณมากๆที่รับชมจนจบนะครับ